ไม่เห็น
อรุณสวัสดิ์เช้านี้ครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับพี่อาร์ตนะครับกับ Sunday Coffee นะครับคลิปที่ไม่มีสาระนะครับแล้วก็วันนี้ยังคงหาสาระไม่เจอนะครับแต่เป็นการพาช้อปปิ้งมากกว่านะฮะเมื่อวันก่อนเราออกคลิปนะครับ iPhone 13 Pro ไปแล้วแบบเบาๆนี้เนี่ยเรายังคงนะครับมาลุยกับ iPhone 13 อยู่ด้วยนะฮะนี่อยู่ที่ Central World นะครับ Hero Gadget Central World นะครับจะมองอ่านชื่อไม่เห็นเพราะว่าเราใช้ iPhone 13 Pro นะครับในโหมด Cinematic Video ครับกับกล้องหน้าอยู่ พาช้อปปิ้งเคสแล้วก็กันรอยไปเบาๆ แล้วก็ทดสอบตัวชุดกล้องชุดใหม่ไปด้วยกันนะครับ การละลายหนังนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ ในรูนั้นตัดได้หรือไม่นะฮะ อุ้ยเฮ้ยใช้ได้ว่ะ เฮ้ย นี่เฮ้ย ตัดดีอยู่นะ โอเค ไปดูกันรอยกันว่ามียี่ห้ออะไรบ้าง แล้วครับแล้วก็พบกับพี่ดำคนเดิมอ้าวเฮ้ยไม่ติดกล้องตกลงพี่ดำเนี่ยแกเมื่อกี้ก็บอกแกเปลี่ยนชื่อแล้วนะ
เปลี่ยนแล้วครับ หลังจาก UV ตกงานช่วงนี้ซัมซุงเปลี่ยนเป็นฝาพับ ก็จากดำ UV ก็เปลี่ยนเป็นดำไฮชิลแล้ว
ดาวไหชิวนะครับวันนี้เรามากับ iPhone 13 นะครับ ตอนนี้ร้าน Hello Gadget นะครับ แล้วก็ Lucky Accessory นะครับ ทางฝั่งนู้นหน้า True นะครับ ชั้น 4 Hero Gadget หน้า UOB นะครับ ชั้น 4 Central World นะครับ ตอนนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไล่ไปทีละตัวนะครับ เราเริ่มนี่ก็จะ Intelligent ใช่ไหมโฮโก้ของโปรดเลยโฮโก้ UAG อันนี้ Easy โอเค จริงๆโฮโก้ต้องเข้านะสปอนเซอร์ ซื้อทุกเครื่องเลย
ใช่
เริ่มจากตัวแรกครับ UAG ครับ ตอนนี้เข้ากี่ตัวพี่ดำ
เข้ารุ่นโมนาดโมนาดแข็งสุด
แล้วเนี่ย
รองลงมาพลาสมา
โอเค เข้าทั้งหมด 2 ตัวครับโมนากับพลาสมานะครับ มีหลายสีให้เลือกนะครับ 1,590 2,290 บาทนะครับ UAG
อีกรุ่นหนึ่งแนะนำครับ UAG เหมือนกัน
ผมมี 3 รุ่น โอเค
เอาใจพวกเซียร่าบู
อ๋อสำหรับสายเซียร่าบูโดยเฉพาะนะครับราคา
1,090 บาท
อ๋อมันมีอยู่ข้างหน้า <laughs> ไม่ขอไป เฮ้ยไม่โฟกัสว่าไม่โฟกัสว่า1,000โฟกัสไหมโฟกัสไหม
เอาใจพวก
โฟกัสไหม
ถ้าเข้า
เราต้องอยู่หน้าแล้วโอเค1,090 บาทครับ มันเป็นเหมือนเป็นซิลิโคนนะครับ เป็นยางซิลิโคน นิ่มๆ มันจะต่างกับตัวพลาสมากับตัวโมนาที่จะเป็นขอบแข็งหลังแข็งนิดหน่อยไอ้ขอบนิ่มหลังแข็งนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วแต่คนชอบ แต่อันเนี้ยเหมือนจะบางกว่าเบากว่า
ใช่ เน้นสี
แต่สงสัยนะ
เน้นสี
แม่ว่า
ต่อไปเถิบมาหน่อยเดี๋ยวไกลกล้องไป JT Legend นะครับ
ขอบนิ่มหลัง
มีทั้งหมด 2 สีมีรุ่นเดียวเนาะ
รุ่นเดียวครับ
ราคาเท่าไหร่ครับพี่ดำ
1,190 บาท
1,190 บาทนะครับ เราจะไม่ได้แกะให้ดูกันนะครับจะเล่าให้ฟังว่ามีรุ่นไหนบ้างนะDefense นะฮะ Defense 890 บาทนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ทุกแบรนด์เนี่ยที่ขายที่เรามานั่งคุยกันวันนี้เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ที่ ทุกคนติดหูทุกคนชินนะครับ เป็นการหน้าตาเนี่ยมันก็จะไม่ต่างกับของเดิมเท่าไหร่แต่ว่ามันรองรับตัว iPhone 13 Series เท่านั้นเองนะฮะ ดังนั้นก็จะไม่ได้แกะดูนี่ Switch Easy ครับ
Easy รองรับ magnet
ใช่รองรับ MagSafe นะครับ
MagSafe
ราคาเท่าไหร่ครับ
99
990 บาทให้โอเคมากกับ Switch Easy นะครับ นี่เป็นแข็งหรือเป็นนิ่มอ่ะ
เป็นนิ่ม
นิ่มป่ะ
นิ่มครับ นิ่มทั้งตัว
เราแอบแกะเลยเว้ย
นิ่มทั้งตัวไม่ถูกเครื่องไม่กิดไม่กัดเครื่อง
ไม่ได้ถามเลยนะ อ๋อขอบนิ่มนะครับหลังแข็งนะครับเฮ้ยโอเคอยู่นะ
หลักๆ
เฮ้ยโอเคโอเค ตัวต่อมา
Switch Easy เหมือนกันแต่เป็นรุ่นของ
Switch Easy อีกหนึ่งตัวนะครับ
ไอ้นี่หน่อย
ฟรุงฟริงมุงมิงนะครับราคาเท่าไหร่ครับ
890
890 บาทก็จะแพงกว่าตัวนี้
ถูกกว่า
100อันนี้เท่าไหร่นี่ 99อ๋อนี่เป็น
อันนี้990อันนี้จะรองรับ MagSafe
Max เป็น MagSafe นี่เป็นธรรมดา
ใช่
ก็เลือกเอาครับเพื่อนๆ
ส่วน
โคโก้ครับงานเข้าต้องมาเท่าไหร่นะ
ประมาณ200 บาทราคา
200 บาทนะครับโคโก้บอกก่อนนะว่ามีทั้งแท้ทั้งเทียมนะผมเคยซื้อเนี่ยในพวกออนไลน์49 บาท คุณภาพมันไม่เหมือนอะถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะเปลี่ยนสักเดือนละอันเพราะว่ามันเหลืองแล้วมันขึ้นเป็นฝ้าๆก็แล้วแต่คุณแต่ว่าเนี่ยคือแท้นะครับใช้กันไปยาวๆหมดแล้วนะครับประมาณนี้กันรอย
กันรอย
ที่ไม่ใช่ไฮชิลอ่ะเพราะเราโม้ไปเยอะเลยเดี๋ยวเขาด่า
ใช่ที่ไม่ให้เชียร์ตอนนี้จะมี
หรือ
ซีล็อต
ปีนู้นเรามาเมาส์กันว่าเนอะเราไม่ได้รีวิวซีหลอดสักทีเนาะที่เป็น
ใช่
UV
ใช่ครับ
ปีนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวอยู่ดีที่เป็น UV นี่จะเป็นซีหลอดครับฟีเจอร์มันคือ
ครับกระจก
เป็นกระจกแข็งแรง 5 เท่าตัวนี้
5 เท่า สินค้ามีรับประกัน
1 ปีเปลี่ยน1ครั้งนะครับราคาเท่าไหร่ครับ 1,590 บาทต้องเก็บกล่องไหม
มันจะมีโปรโมชั่นหลังการขายก็คือลูกค้าสามารถเคลมหน้าร้านได้โดยการนำแพ็กเกจเก่ามาเปลี่ยนหน้าร้านได้เลย
ถือกล่องมากับหน้าร้านที่เราซื้อมาหรือไปหน้าร้านไหนก็ได้
หน้าร้านที่เราซื้อเลย
หน้าร้านที่เราซื้อคือกลับมาที่ Hero Gadget นะครับหรือว่า Lucky Accessory ก็เปลี่ยนใหม่ฟรีทันทีนะครับ1ครั้งต่อ1ปีกับ Ceelot ครับ
และก็ privacy สำหรับคนที่ ไม่ชอบ
อันนี้ผู้ที่ชอบดู OnlyFans นะฮะต้องติดอย่าง
ใช่ใช่
Privacy คือมองตรงๆอะเห็นแต่ถ้าเกิดมองคนข้างๆเฉลือมองอย่างเงี้ย
ไม่เจอต้อง
มันจะเป็นสีดำๆครับ Privacy เท่าไหร่ครับพี่ดำ
1,590 บาท
1,590 บาทนะครับเผื่อเสียงไม่ได้ยินนะผมก็เป็นคนพูดดังอยู่แล้วแหละ กันรอยของซีลอดนะครับยังมีเลนส์กล้องด้วยนะครับ
เลนกล้อง
เลนส์กล้องของซีลอดราคาเท่าไหร่ครับ690 บาทไม่เหมือนไลฟ์ขายของเลยว่ะ ไม่ได้ขายของนะฮะผมแค่รีวิวนะครับเท่าไหร่นะลืมไปแล้วเมื่อกี้โม้เพลิน
690 บาท
690 บาทครับประกันยังไงเลนส์กล้องไม่มีมั้ย
ประกันเลนกล้องไม่มีประกัน
เนาะโอเคมีรุ่นเดียวเนาะ
ใช่
สำหรับคนที่รำคาญนะครับผมติด cinematic เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นกล้องหน้าธรรมดาของ iPhone 13 Pro นะครับอ้าวต่อ
ตามมาด้วยกอริลลา
ตามมาด้วย Gorilla นะครับกันรอยแข็ง3เท่าราคา
แข็ง3 เท่า 890 บาทมีประกันเหมือนกัน
ลืม 1 ปีนะครับเปลี่ยนได้1ครั้งต้องเก็บแพ็กเกจหรือไหมหรือว่าเคลมกับทั้ง
1 อันนี้เคลมจากบริษัทเลย
ที่มันมีไลน์ให้สแกนใช่ไหมกอริลลาเขาจะส่งฟรีมาให้เนาะกลับมาที่นี่ก็ติดให้ฟรีนะครับไม่มีค่าบริการในการติดนะฮะ
ใช่ครับ ไม่มีค่าบริการ
โฟกัสนะครับ
แบรนด์ทั่วไป
แบรนด์
แบรนด์ที่ทุกคนที่คุ้นเคย
ที่ คนคุ้นเคยนะเท่าไหร่ครับ
อันนี้690มีประกัน1 ปีเหมือนกัน
ไอ้นี่มันจะต้องถือกล่องหรอปะ
ไม่อันนี้เหมือนกันเหมือน
เคลมกับบริษัทเลยมันจะมี QR code ให้ยิงข้างในเนาะ
ใช่เคลมกับบริษัทเลย ใช่ครับ
โอ้ยัง มี
เลนส์กล้อง
เลนส์กล้องนะครับ GZ
ใช่
690 บาทนะครับเลนส์กล้องแล้วก็มี ไฮชิลข้ามเหอะบอลก่อนไม่พูดเยอะแล้ว
ไอชิวครับ
เปลี่ยนบ้าง
ไอชิว
ดำไฮชิล
ยังมี
คือถ้าเกิดใครให้ดูคลิปพี่อาร์ตมาวันก่อนเนี่ยมันมีคนหลายๆคนเขาแซวว่าเฮ้ยพี่ขายของหนักไป
ออกทะเล
แต่บางคนเขาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยผมเลอะมากเลยนะโอ้เนี่ยดูจบไม่ซื้อแล้ว iPhone ซื้อกันรอยดีกว่า
ซื้อของ ใช่
ก็มาติดได้นะครับ ร้านใกล้บ้านท่านยี่ห้อใดๆก็ได้ที่ท่านรู้สึกว่าท่านโอเค กับราคาและคุณภาพแล้วก็การรับประกันนะครับ
แต่ถ้ามาหน้าร้านก็จะได้ข้อมูลที่เพิ่มขึ้น
ใช่มาปรึกษาตรงไหนสงสัยเฮ้ยตรงไหนดีกว่ากันมีหลายยี่ห้อนั้น
ได้ตัดสินใจได้มากขึ้น
ผมข้ามนะครับ ให้พี่ดำเป็นคนช่วยดูแลนะครับ ใครสนใจก็แวะมาได้ที่เดิมนะครับ Hero Gadget
ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ามาถามข้อมูลกันก่อนได้
ถูกไม่ซื้อไม่ว่าถามได้หมดนะครับมานั่งเล่นได้ของกาแฟฟรีกิน
ได้หมดครับยินดี ได้ครับไม่มี
ไม่มีไปซื้อข้างหลังข้างหลังมีขาย
พิซึม ครับสุดท้ายเลยถ้าลูกค้ามาจากเพจของพี่อาร์ต ทางร้านจะมีการลดราคาให้พิเศษนะครับผม ครับ
ก็แวะมานะครับ อ้างชื่อพี่อาร์ตครับบอกเอ้ยดูคลิปพี่อาร์ตมานะครับ ตามเพจพี่อาร์ตมานะครับไลฟ์สไตล์ทีกับพี่อาร์ตนะครับ
จะดูแล
ก็เดี๋ยวพี่ดำแล้วก็ทีมงานของ Hero Gadget แล้วก็ Lucky Accessory จะดูแลให้เป็นพิเศษครับผม โอเค ลาละขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณอีกครั้งครับผมขอบคุณครับ
เสร็จจาก Hero Gadget นะครับ เรามาร้านเจตุกนะครับ เช่นเคยนะครับกับ Otterbox นะฮะ กันล้อไอ้กันสั่นเป็นไงบ้างไม่รู้อ่ะเดินไปด้วย cinematic ไปด้วย ก็กันรอยนะครับเบื้องต้นเนี่ยสอบถามทางร้านนะครับ Otterbox แจ้งว่า ตัวของต่างๆของ 13 นั้นยังไม่เข้านะครับ ตอนนี้มีแต่เพียงตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ แต่ว่าของเนี่ยจะเข้ามาสัปดาห์หน้านะครับใครที่จองเครื่องศูนย์ไว้นั้นก็รับเครื่องศูนย์แล้วก็เดินมาซื้อเคสติดกันรอยกันได้เลยนะครับ ที่ Otterbox คือครบทุกตัวนะครับ จากปีทั้งตัวป๊อปนะครับต่างลายต่างๆนะครับ ตัว Defender Symmetry แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็รองรับ
อันนี้ MagSafe
MagSafe นะครับ ตามปกติของ Otterbox ส่วนราคาเนี่ยของยังไม่เข้าแต่ถ้าจะเท่าที่สอบถามพนักงานมาเนี่ยเขาบอกว่าปกติ Otterbox ไม่เคยปรับราคาเนาะ
ใช่ค่ะราคาเท่าเดิม
ทุกปีราคาไหนราคานั้นนะครับ แต่ปีนี้อย่างไรก็ตามเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเช็คราคากันใหม่ แต่ว่าตอนนี้นั้นคร่าวๆก่อน ป๊อปถ้าเทียบจาก 12 Pro เท่าไหร่นะ 12 Pro Max ของป๊อป
1,790ค่ะ
1,790 บาท
MagSafe ก็1,790
MagSafe ราคาเท่ากันนะครับ 1,790 บาท Symmetry 1,490 Defender
ใช่ 1,790ค่ะ
1,700อ๋อราคาเท่าตัวนี้เลย
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นส่วนนะครับ ส่วน ตัว
Pro Max
ขออภัย ส่วนตัว Pro ธรรมดานะครับ ก็ตัวอย่างก็มี ประมาณนี้นะฮะ Pro ธรรมดา แล้วก็รองรับ
MagSafe
MagSafe นะครับ เช่นเคย Strada ครับ Strada จะเป็นตัวที่
เปิดปิด
เป็นฝาเปิดปิดนะฮะ
ใส่บัตรคือ
อ๋อใส่บัตรได้ อันนี้รองรับ MagSafe ไหมครับ
อันนี้ไม่ได้ลองให้ใส่ธรรมดาชาร์จได้หมดค่ะ
อ๋อ Wireless ใช้ได้นะครับ พวก QIPD ได้หมดเลย
ได้หมดเลยค่ะ
นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัว อีกชุดหนึ่งเป็น Pro หรือไม่ Pro
Pro ธรรมดา
เป็น Pro นะครับ 13 Pro ตัวอย่างมาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยว รับเครื่องที่ศูนย์แล้วก็มาดูได้นะครับที่ Otterbox ชั้น 4 นะครับ หน้า World Camera ส่วนราคาต้องขอบอกกันว่าไม่มั่นใจเนาะเพราะของยังไม่เข้านะฮะ
ใช่ค่ะ
ติดช่วง การขนส่งเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวยังไงพี่อาร์ตจะพามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง ไป ขอบคุณครับ มาต่อกันที่ร้านสุดท้ายนะครับ ของวันนี้นะครับนี่ไป3ร้านก็พอนะครับ เบาๆสั้นๆนะครับ ร้านอื่นๆนั้นใครสนใจก็ไปดูได้ แต่ร้านสุดท้ายเรามาที่นี่ครับ The Gadget นะครับ ถัดจาก True มา The Gadget แล้วก็เป็น จิ๊บนะครับแล้วก็เดินไปก็เป็นซัมซุงละ ซึ่งเขาติดลูกค้าอยู่นะครับ เราก็ไม่อยากเข้าไปกวนเขานะครับ ก็แอบเดินเข้าไปถ่ายแล้วครับ เพื่อนๆดูในคลิปนะครับ มีแบบมีทั้ง Kate Spades มี Coach มีอะไรมากมาย ก็สนใจครับมาติดต่อซื้อได้ครับที่ The Gadget นะครับ ชั้น 4 ข้างๆช็อป True ครับ แถมไปให้อีกหนึ่งที่นะครับกับ istudio นะครับ by Copper Wire นะครับ ข้างๆกับช็อป AIS นะครับที่ชั้น 4 เซ็นทรัลเวิล์ดเหมือนเดิมนะฮะ โดยวันนี้ที่แอบเข้าไปดูเนี่ยแต่ว่าในร้านไม่ได้ถ่ายเพราะเห็นว่าลูกค้าเยอะนะครับ เกรงว่าจะรบกวนท่านอื่นๆ ก็เลยมายืนถ่ายนอกร้าน แต่ว่าขออนุญาตพนักงานนะครับ ถ่ายเคสให้ดูเคส Air Jacket นะครับที่เป็นซิลิโคนมาแล้วนะครับ ราคา 690 บาทครับ ส่วนเคสที่เป็น Air Jacket รุ่นดั้งเดิมที่เป็นพลาสติกแข็งนั้นยังไม่เข้านะครับ ส่วนเคสแท้ของ Apple ก็ยังไม่เข้าคาดว่าจะเข้ามาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับในสัปดาห์หน้าครับ ส่วนวันนี้นะครับเราก็ประมาณนี้กับ Sunday Coffee นะครับการพาชมเคส แล้วก็การต่างๆนะครับที่ Central World และเป็นการทดสอบกล้องหน้านะครับกับ iPhone 13 Pro นะครับที่เป็น Cinematic Mode ไปด้วยในตัวนะครับ ซึ่ง Cinematic Mode นั้นกล้องหน้าคุณภาพประมาณนี้ ส่วนกล้องหลังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งนะครับพอเราปรับเป็น Cinematic Mode นะครับกล้องหลังนั้นไม่สามารถปรับใช้เลนส์วายได้ คือเราจะมีเลนส์ให้เลือกเพียงระยะเดียว เท่านั้นนะครับ แต่จากการใช้งานนี้เพื่อนๆคงเห็นตลอดทั้งคลิปแล้วนะครับ คงไม่ต้องบอกว่ามันดีหรือมันไม่ดีอย่างไรนะครับ คลิปทั้งหมดพิสูจน์แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ผมพี่อาร์ตนะครับ ลาไปช้อปปิ้งกันต่อแล้วครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับ Sunday Coffee คลิปที่ไม่มีสาระ สวัสดี บาย